ครับสวัสดีครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับก็ เดี๋ยวมาดูไฟฉาย Convoy C8 นะครับตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ เป็นไฟฉายของใหม่นามาโมนะครับอันนี้ก็คือลูกค้าสั่งทำ นะครับ สีดำ1ตัวสีเขียว1ตัวนะครับทั้งคู่เป็นหลอดSFT40 นะครับ SFT40 นะครับตัวสีดำนี้จะเป็นแสงขาว ส่วนตัวสีเขียวจะเป็นแสงสี เขาเรียกแสงขาวอมเหลืองนะครับแสง 5,000K นะครับ ส่วนสีดำจะเป็นแสงขาว 6,500K นะครับ ทั้งคู่มีความสว่างอยู่ที่ 2,900 ลูเมนนะครับ มีค่าความสว่างอยู่ที่ 2,900 ลูเมนนะครับก็ ตัวนี้ลูกค้าสั่งโมใหม่นะครับสั่งไฟฉายตัวใหม่ด้วยนะครับแล้วก็โมขึ้นมาใหม่ทั้งคู่นะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองดูทดสอบแสงกันดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ ขออนุญาตนะครับ อันนี้ใช้ขาตั้งกล้องนิดนึงนะครับเพราะว่าถือไฟฉาย2ตัวไม่ถนัด นะครับ จะรีวิวยังไงดี <laughs> ให้เห็นแบบชัดๆเนาะ เดี๋ยวลองหาละมุมก่อน นะครับ ขอสไลด์ขากล้องขึ้นไปก่อนเนาะ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นแสงขาวนะครับสีดำ นะตัวนี้เป็นสีเขียว นี่ตัวนี้มี5ระดับแสงนะครับ ลืมรีวิวแสงให้ดูนะ อันนี้หมด1นะครับ หมด1 2 3 4 5แล้วก็6เป็น สโตบนะครับ6เป็นสโตบ7เป็นไฟฉายหมดเขาเรียกหมดไฟฉายจักรยานนะครับ ติดข้างหน้าอยู่แล้วจะมีแสงกระพริบปุ๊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 บด้วยนะครับ แล้วก็8เป็น SOS นะครับ ขอความช่วยเหลือฉุกเฉินได้นะครับ นี่นะครับ1อันนี้หมด1 2 3 4 5มี5ระดับแสง นะครับนี่ เศษสีเขียวก็เหมือนกันวงจรตัวเดียวกันเลยนะครับ เพียงแต่ค่าแสงที่ออกมาจะออกคนละสีนะครับ 2 3 4 อ้าว 1 1 2 3 4 5มี5ระดับแสง นะครับ ค่าความสว่างของแสงนะผมลืมเลย ขอปิดแสงก่อน ขอเลื่อนก่อน <laughs> เวลาใช้ขาตั้งกล้องก็ไม่เหมือนกับรีวิวแบบมือเดียวเนาะมันจะเร็วกว่านะครับ นี่ อันนี้ตัวสีดำนะครับจะเป็นแสงออกขาวนะครับส่วนอันนี้สีเขียวจะแสงอมเหลืองเห็นไหม อันนี้ลืมเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ว่าแสงมันจะออกเหลืองๆนิดนึงนะครับ จะตัดแสงเหลืองจะตัดหมอกส่องวัดเวลาเราส่องไปไกลๆนะครับ จะจับวัตถุได้ดีกว่านั่นเองนะครับ จับวัตถุก็คือ เวลาที่โดนแสงตกกระทบนะครับมันจะส่องได้ดีกว่า นะ มันจะจับวัตถุได้ดีกว่าแสงขาว แล้วก็ตัดหมอกอะไรพวกนี้ก็ดีกว่าด้วยนะครับ อันนี้ก็ถ่ายกันแบบเรียวๆไม่ได้ตัดต่อไม่อะไรเลยนะครับ ถ่ายไปก็กลัวขาตั้งกล้องล้มด้วย <laughs> นะครับเพราะว่าตัวนี้มันสูง นะครับแล้วก็มีความยาวตอนนี้ก็ลมค่อนข้างจะแรง นิดนึง อ่ะ เดี๋ยวลองที่ระยะที่เราเคย รีวิว ที่เคยถ่ายแล้วกันเนาะ เดี๋ยวกันนะขอ จับมุมกล้องนิดนึง นะครับ จะใช้ขาต้องตั้งกล้องสไลด์มันก็ไม่สุดอีก นะครับ ขอซูมช่วยแล้วกันเนาะ จะได้ไม่บดบังทัศนวิสัย นี่นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูระยะที่400 เมตรนะครับ จะเป็นเสาไฟประภาคารข้ามแม่น้ำนะครับ แหมรีวิว ไอ้ลำพังจะไม่เปิดไฟแฟลชก็ไม่ได้ นะครับแต่พอ <laughs> เปิดไฟแฟลชที่กล้องนะครับมีปัญหาอีกนะมันสะท้อนเข้าหน้าเลนส์นะครับ ทำให้สว่างขาวไปหมดเลย เดี๋ยว ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันไม่เอาละขาตั้งกล้องนะครับ <laughs> นี่ขาตั้งกล้องผม <laughs> อ่ะ อันนี้ก็เป็นติดมือแล้วกัน นะครับ ดูระยะ600 เมตรเลยแล้วกัน ไม่ต้อง400แล้ว เห็นตึกขาวๆใบไม้ไหม จะมีเสาอยู่กลาง รูปกลางเลนนะครับเห็นไหม นี่นะครับ นี่เห็นตึกไหม ยอดตึกนะครับเพราะอันนี้ระยะ600 เมตร นะครับ เดี๋ยวผมซูมกล้องให้ดูแล้วกัน นี่นะครับนี่ นะครับ ถึงยอดตึกนะครับนี่ เดี๋ยวดูแสง นี่นะครับ ขออนุญาตวางก่อน กลัวตก ดูแสงเหลืองอีกตัวหนึ่งนะครับ ดูแล้วอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะครับบอกว่า เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับอันนี้ค่าแสงเหลืองสีเขียว นะครับนี่ นี่นะครับ ปลายตึกเห็นอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้ปรับเลนส์ปกติ นี่นะครับ600 เมตรนะ เวลามองผ่านกล้องจะมองยากหน่อยนะครับ ก็เอาพอสังเขปพอนะครับดึกแล้วเดี๋ยวชาวบ้านเขาด่าเอา นะ ก็ <laughs> ไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วนะครับก็รีวิวระยะแสงให้ดูแล้วกันว่า600 เมตรถึงแน่นอนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูง by ช่างมิ้นนะครับสวัสดีครับ